สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel มาถึงหน้าศาลแล้วนะคะ คุณพี่สมรนะคะ ตรงนั้นก็เป็นน้องหนึ่งฤทัยนะก็เป็นน้องเนโกะใช่ไหมคะเนี่ยเห็นแต่ข้างหลังเนี่ย แล้วก็โหนหวยนะคะ แล้วก็ พี่
ลงไลน์นี้ก่อนเนาะ
น้องจันหอมแอดจันหอมสวัสดีค่ะนี่คือแอดจันหอมถ่ายกันเองนี่แหละ
โอ้สวัสดีจ้าอุ้ยเนาะค่ะ ค่ะขึ้นไลน์หรือยังแม่
ค่ะ
ขึ้นไลน์แล้วหรือยัง
ขึ้นไลฟ์มาตามทางแต่ว่าตอนนี้ถ่ายคลิปค่ะขอเก็บคลิปบ้างด้วยนะคะ
อ๋อ ถ่ายคลิปนะแม่ ค่ะสวัสดี
อันนั้นก็น้องก้าวใช่ไหมเอ่ยโกโก้ไลท์นะคะ เสื้อแดงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แอดมานา มานาสตอรี่อยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีมานา ขอสักคลิปหน่อยนะ <laughs> คงถ่ายได้นะเนี่ยคงถ่ายได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เชฟยันมาแล้วมาแล้วเด้อมาแล้วเด้
เชฟยันมาแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าข้างหน้า
อ
เมื่อกี้ผมเห็นอึ่งมาผมเลยกลัว ผมตกใจ
ได้ยินเสียงด้วย
อ๋อ
ได้ยินเสียงด้วย
อ๋อ
<laughs> กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยตอนนั้นก็เลยไม่กล้าลงมาค่ะ
อ๋อ พออึ่งมาผมผมตกใจนะครับท่านผู้ชม
<laughs> อ่าแล้วไอ้บ่าวอุดร กลับแล้วเหรอ
เขากำลังมาครับกำลังมา
อ๋อนั่นแหละวันนั้นป้าไปจำปาดงกลับตอนเช้าพวกเราสวนป้าไปตอนเย็น
เหรอ
ถึง
อ๋อ
จำปาดงทุ่งโคกหนองนา
ครับ
ก็คิดอยู่วันนี้คงได้เจอ
เบาดอนไปทำธุระ
ค่ะคงได้เจอบ่าวอุดรเจอเชฟยันวันนี้ก็เลย
ครับผมวันนี้เจอกันแน่นอนที่นี่ครับกับเบาดอนครับผม
เออเจอกันแน่นอนที่นี่ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมครับ
ป้าก็หาถ่ายพวกเรากันเองนี่แหละเดี๋ยวทักตรงนี้บ้าง
ครับผม เราก็เลาะอยู่ฝั่งเรานี่แหละ
เฮ้เนาะ สวัสดีจ้าน้องลอม
อ๋อสวัสดี
สวัสดีค่ะอันนี้ก็น้องลอมนะคะตรงนี้ <laughs> เพิ่งมาถึงป้าก็ไลฟ์อยู่บนรถ
มาถึงนานหรือยังคะ เปียกกินข้าวกันหรือยัง
ก็กินมาตามทางอยู่ค่ะ
ไม่ไม่มาตรงนี้ได้เลยเดี๋ยว
ที่ที่นี่
อยากกินอะไรป้าเปียกไปสั่งเลย เนี่ยมันมีข้าวมีอะไร
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว ยังไม่หิวตอนนี้ป้าก็กินมากับตามทางกับรถอันนี้ก็มีเสือนะคะมีช่องเสือด้วยมีใครบ้างอยู่ตรงนี้พวกเราทั้งนั้นเลยนะคะก็มาทักทายกันขอเก็บภาพนะคะเก็บคลิปบ้าง
สวัสดีครับลอมเป็นยังไงมา
อ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
นี่น้องลอมนะคะ
นั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
<laughs>
อ๋อหนูก็แยกตัวมาจะได้เวลาไลฟ์สด
เหรอ
อ่า
เสร็จจะได้ไม่ตีกับช่องอื่น
ใช่
โอ้
เออช่องเสือสวัสดีค่ะนี่ค่ะพวกเราทั้งนั้นเลยสวัสดีค่ะ
ครับดีครับ ดีครับดีครับดีครับโอ
โอ้น้องโอ้ใช่ไห้ม โอ้
โอ้นี่เยอะเลยมีแต่ช่องดังทั้งนั้นเลย
เยอะเลยนะคะมีแต่ช่องใหญ่ช่องดัง
มาจากอุบลเลย
<laughs> ใช่ ขอถ่ายช่องดังช่องใหญ่หน่อย <laughs> เก็บภาพนี่นะคะอันนี้ใครเอ่ย
มาตั้งแต่ประมาณตีห้า ใช่
อ๋อ
ตีห้าดีครับ
นี่ ขอบคุณมากมากแล้วก็มีกัปตันดัมซิ่งนะคะ
มาถึงก็แปดโมงกว่าๆพอดี
อ่ามีเสือมีน้องรอมโอ้โหนี่แหละพวกเราก็
เป็นยังไงมาถึงนานหรือยัง ก็ แล้วมาจากที่นู่น
โอ้ยขยันขันแข็งกันนะคะมาให้กำลังใจลุงพล
โอ้จากบ้าน จากมุกเนี่ย โอ้ยขนาดผมอยู่ไกลผมยังมาถึงเลยเนี่ย
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณตาคุยอีกแล้ว โอ้ยน้องโอ้หล่อมากจำไม่ได้เลยนะคะ
โอเค คนหล่อคนหล่อโอเค
เฮ้ยหล่อจริงๆ
โอเค
ค่ะค่ะ
เจอกันเจอกันวันนี้ทั้งวันทั้งวัน
อ่าเราทำหน้าที่ของเราเนาะ
คุณพ่อมาหรือยัง โอเค
เออนี่นะคะ
ครับครับกำลังคืบ ใจเย็นเย็นใจ
<laughs> กำลังคืบ โอเคนะคะ
ใจเย็น
ตอนนี้ป้าก็อาจจะไปเก็บคลิป อีกเพื่อที่จะให้ได้
ให้ให้พิเศษ
อ่าครบนะคะ ครบเวลาก่อนที่จะขึ้นไลฟ์อีกนะคะ
เห็นว่าพ่อเป่าหอมสุริยันเนี่ยจะทำห้องอัดแล้ว
นี่ก็ถ่ายพวกเรากันเองเนาะ
เออ
อ๋อ เหรอ ถ้าเขาทำเราก็คงจะไม่ยากใช่ไหมคราวนี้
ไม่ยากแล้วมาอัดกับพ่อเป่าหอม
อืม พวกกันเองนะคะ
แล้วทีนี้ครับผมก็จะเปลี่ยนสาย
เออได้ได้ได้
อ่า
เพลงแล้ว
นี่นอกจากมาให้กำลังใจลุงพลแล้วยังมาคุยเรื่องเพลงกันเพื่อความสุขของพวกเรานะคะ
บวชองค์ปู่เนาะ
ความสุขความสำเร็จของพวกเรานะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวป้าก็ขอเก็บภาพ
โอเคใช่ใช่
เอ่อขอเก็บภาพพี่น้องเรานะคะ
โอเค
หลายๆช่องที่มา กันนะคะ เก็บภาพไว้เป็นความทรงจำนะคะ เนี่ย จะได้รู้ว่ามีเยอะมีหลายช่องที่มากันตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวไอ้ที่ห้อยนี่ของเราเอาไปทิ้งไหมเราซื้อข้าวไว้นี่ใครหิ้วไป
<laughs>
โน่นโน่นโน่นนะคะเราใครไปกินตอนนี้
อันนี้นะคะก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
มี
สวัสดีค่ะ
โอ้ฝั่งโน้นก็จะมีเอ่อ
ที่
อะไรนะ
มีคนอะไรนะคะ
อดิศรนะคะ ตรงโน้นก็จะมีฟาก ต้นไม้ข้างโน้นก็จะมีอดิศรนะคะ ช่องอดิศรสกลนครนะคะ อ่า แล้วตอนนี้เราก็มาถ่าย ป้าถ่ายคลิปก่อนนะคะ ตอนนี้ป้าจะขอเก็บภาพเป็นคลิปไว้ด้วย อันนี้น้องก้าวนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็
คุณประเสริฐนะคะแต่คุณนางแอดไม่รู้แต่ขอ
มีประมาณนี้นะคะบรรยากาศป้าก็
ขอบคุณ
เก็บ
คุณบรรยา
จะเก็บภาพบรรยากาศที่เป็นคลิปไว้ด้วยนะคะ
ที่
ดูความผนึกกำลังของพวกเรานะคะ ดู
มามากับมากับพวกมันนั่นแหละค่ะพวกกันสามนั่นแหละค่ะคุณนาง พระคุณพระใสค่ะอาล้อค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ทำงานกันขมักเขม้นแข็งขันกันนะคะ ทำงานกันอย่างแข็งขันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ แล้วก็
เฉยๆถ้าเราไม่เคย
ด
เราไมู่ได้มองมันนะคะเนาะเรามอง
นี่นะคะ
ดูเรื่อง
บรรยากาศก็ตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็เดินทางมาถึง
ใช่ค่ะ
เยอะแล้วนะคะ ตอนนั้นป้าเห็นเอ่อกำลังไลฟ์สดแมงกาบี้ฟิล์มก็
แต่เราไม่ได้
เอ่อ แมงกาบี้ก็กำลังเดินทางนะคะ อ่าเมโกะเป็นยังไงบ้าง สบายดี จ้า ป้ากำลังขอเก็บภาพหน่อยนะ จ้า ดีค่ะ ถ่ายคลิปค่ะตอนนี้ <laughs> จ้า ค่ะ ช่องกระท่อมชมจันทร์ channel ค่ะ กระท่อมชมจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้ามากับคุณลุง ค่ะ ค่ะ ค่ะกดติดตามให้ด้วยฝากช่องกระท่อมชมจันทร์บ้างเด้อค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ เอออันนี้ก็เป็นเป็นความผนึกกำลังเป็นความน่ารักของยูทูบเบอร์สายลุงพลนะคะ ที่มาเจอกัน พวกเราก็กำลังทักทายกันนะคะ อ่าทักทายกันนะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมความพร้อมนะคะ ทุกคนก็บางคนก็ถ่ายคลิป บางคนก็ไลฟ์สดนะคะ
แสดงว่าเฮาอ่อน
สั่งน้ำ เอฟ ซี สั่งน้ำเลี้ยงเรานะ
เหรอ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
มีน้ำอันนี้ได้นะนี่ได้แม่ได้
น้ำนะคะ เอฟซี
เตรียมไว้
ค่ะ
ใจดีนะคะเนาะทุกครั้งเลยนะ
ให้แล้วนะ
โอ้มันกลางแดดไม่ได้นะคุณลุง เดี๋ยว เออ เดี๋ยวมันจะร้อนค่ะ เราต้องอยู่ในร่มค่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ร้อนนะคะ อันนี้นะคะ ฮะ
คนพวกเดียวกัน
ก็นี่แหละ ก็ถ่ายพวกเดียวกันนี่แหละ ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายคนอื่นนะคะ ก็พยายามถ่ายแต่พวกเรานี่แหละก่อน เก็บภาพไว้ อ่า เป็นความทรงจำนะคะ ว่าพวกเรามาถึงแล้ว ทุกคนต่างก็ทักทายซึ่งกันและกันนะคะ ก็มีแต่ช่องของพวกเราทั้งนั้นแหละนะคะ อืม อืม นี่ ป้าไม่กล้าเดินไปฝั่งทางพ่อค้าแม่ขายนะคะ ป้าก็เก็บคลิปของเหล่ายูทูบเบอร์นี่แหละนะคะ เก็บภาพของเหล่ายูทูบเบอร์ของพวกเราเองนะคะ พวกเรากันเองนะคะ ก็ช่องต่างๆ ทุกท่านก็คงจะเห็นหน้าค่าตาก็คงจะรู้จักกันหมดแล้วนะคะ ว่าช่องไหน เป็นช่องไหนบ้างนะคะ นี่นะคะ เออโอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ป้าก็ถ่ายให้มันครบนาที <laughs> แล้วป้าก็จะขึ้นไลฟ์นะคะ ขึ้นไลฟ์ให้คุณลุงได้คุยต่อแล้วป้าก็จะ อ่า ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ถ่ายภาพพวกเรานะคะผนึกกำลัง กันนะคะ น้องลอม โทษที ป้าท้ายบ้านแม่บุญถินไม่มากันเหรอ
ป้าไทยบ้านแม่บุญถินอยู่ที่จำปาดงค่ะ
อ๋อ แล้วน้องลอมมาจากไหน
หนูมากับแอชชัยกับสามมนเมื่อคืนค่ะ
โอ้มาจากกกอกใช่ไหม
มาจากเอ่อจำปาดงค่ะ
โอ้แต่ว่ามาพักนี้แต่เมื่อคืน
ค่ะ
อ่าโอเค ก็ไม่เห็นหน้าก็ถามข่าวถามหาจ้า อ่า อันนี้นะคะ ป้าก็ ถ่ายคนที่ไม่ว่านะคะ พวกเราเองนะคะ พวกเรากันเอง ก็ขอบคุณ ด้วยสำหรับคลิปนี้ป้าก็คงจะ เอ่อ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีโอกาสป้าจะถ่ายคลิปอีก เดี๋ยวป้าจะไปขึ้นไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆทุกท่านสวัสดีค่ะ ขอเก็บภาพคลิปอีกนิดนึงนะคะ พวกเรามาอีกแล้วอันนี้บ่าวต้นนะคะสตูดิโอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ดานะคะแม่ดาแฟมิลี่นะคะ พอดีป้ากำลังจะขึ้นไลฟ์แต่เห็นพวกเรามาก็ขอเก็บภาพอีกก็แล้วกัน ค่ะ เพิ่งจะมาถึงค่ะ วันนี้ออกสายหน่อยค่ะ ดีใจที่ได้เจอกันอีกนะคะ เอ่อ พอดีมีพวกเรามาเพิ่มป้าถ่ายคลิปป้าเลยขอเก็บภาพ
ไม่หนุ่มกว่านี้เหรอ
เออแอดชัยก็มาทางโน้น เดี๋ยวเดี๋ยวไปทักทายก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณนาที ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเก็บภาพหน่อยเด้อไว้เป็นที่ระลึกเนาะ นี่แหละป้ามาก็ถ่ายพวกเราเองนี่แหละนะคะ นี่มีหลายช่องมาป้าก็มาถ่ายเก็บภาพอีกนะคะ ตอนนี้ อันนั้นทางนู้นน่าจะเป็นแอดเอ็น <laughs> อันนี้นะคะ <laughs> มาถ่ายมาถ่ายคลิปถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าเราได้มาเจอกันหลายช่องมากมายแล้วตรงนี้นะคะ ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆป้าก็เก็บภาพมามา เป็นที่ระลึกเรื่อยๆนะคะ ก็มีแม่พี ตรงนั้นก็มีแม่พีด้วยนะคะ ช่องแม่พี เสื้อแดงมาเมื่อสักครู่นี้เห็นคุณต่อ อ๋อคุณต่อไปฝั่งโน้นป้าหวังนะคะ แล้วก็แมงกาบี้นะคะ แมงกาบี้มาถึงแล้ว ขอถ่ายบ้างนะ <laughs> บอกถ่ายก่อนจ้องกล้องก่อนค่อยถาม <laughs> นี่พวกเรากันเองนะคะ ว่าก็ คุย อันนี้คุณต่อนะคะมาแล้วนะคะ ที ซี Channel นะคะ ป้าก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ก็อีก
อยู่ทางไหน
อ่าแมงกะบี้
อยู่
จะพยายามไม่ถ่ายโดนคนอื่นนะคะ
อุดร
โอ้เขาไปทางสว่าง
เออโอ้ระวังยากจริงๆ ตรงนั้นก็คุณนาทีเข้ามาทักทายนะเข้ามาหลายคนก็จะมากัน เยอะมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ ป้าอยากเจอแต่บ่าวอุดรยังไม่ได้เจอแต่บ่าวอุดรนะคะ เนี่ย โอเค โอ้โหเนี่ย มีใครบ้างที่มาที่ป้ายังไม่รู้จักก็มีนะคะ ได้ยินเขาทักว่าเฮียดีนะคะ
ฝั่งนี้รู้สึกว่าคึกคักมาก
คึกคักมาก <laughs> โอ
ท่านผู้ชมนะผมจะออกไปดูเขาเขาคึกคักขนาด
้ อ๋อมอเตอร์ไซค์มาเมื่อสักครู่นี้เฮียดีนะคะ
มาจากที่ไหน
<laughs>
มาจากสุรินทร์แล้วบอก
อ๋ออันนี้ใช่คุณยายจำลองลุงพลใช่ไหม อ่า นี่คุณยายจำลองนะคะ
มาเยอะ
อ่าก็มาเยอะนะคะ คุณยายจำลองเฮียเดย์นะคะตรงนี้ แล้วก็เก็บภาพไว้นะคะ อันนี้นะคะก๊อกก๊อกนิวก็มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะค่ะ ก็เก็บภาพไว้เป็นความทรงจำนะคะ ที่พวกเราก็มาเจอเจอกันทักทายกันนะคะ คุณลุงมาขึ้นไร